สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกครั้งกับตอนที่ 6 ของเกม Monster Boy เครื่อง Nintendo Switch นะครับ หลังจากคราวที่แล้วเราได้ลูกแก้วงู และแปลงร่างเป็นงูได้แล้ว ทีนี้เราก็จะมาตะลุย ด่าน Crystal Cave ต่อ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่ไต่ไปเรื่อยๆ แต่เราต้องใช้ พิษของงูเพื่อเปิดคริสตัลให้ได้ครบนะครับ โน้ตเพลงถึงจะโผล่ขึ้นมา ทีนี้เราก็สามารถเก็บโน้ตเพลงได้ แล้วก็ไปสู่ด่านต่อไป ด้านบนนี้เรายังไปไม่ได้นะครับ มันจะมีพัดลมอยู่ รอให้เราแปลงร่างที่ใส่ชุดเกราะได้ก่อน แล้วลงมาด้านล่าง ตอนนี้ก็ยังเข้าไปเอาหีบสมบัติข้างล่างไม่ได้ ค่อยกลับมาใหม่ 2 จุด เซฟก่อน เตรียมของอุปกรณ์ให้พร้อม เราจะไปเจอบอสกัน เจอน้องกบโบราณ น้องกบนี้ก็ฆ่าไม่ยาก มันจะกลืนเราเข้ามาแล้วเราพยายาม ไปให้ทันเพื่อไปตีหัวใจมัน ก่อนที่น้ำจะขึ้นมาโดนเรา นะครับ ถ้าน้ำโดนเราก็จะโดนพ่นออก เราก็จะไม่ได้ตีหัวใจ พลังมันก็จะไม่ลด เพราะฉะนั้นเราต้องรีบไปให้ไว หลักๆบอสตัวนี้ก็จะมีอยู่แค่นี้ครับ แปลงร่างเป็นงูขึ้นมา ไต่ไปเรื่อยๆ เจอหัวใจแล้วต่อยมัน เรียบร้อยแล้วก็ฆ่า เมื่อฆ่าได้แล้วเราก็จะได้ลูกแก้ว ลูกที่2มา เราก็จะแปลงร่างเป็นกบได้นะครับ กบสามารถปีนได้แล้ว ใช้ลิ้นในการไต่ ห่วงแล้วก็ปีนขึ้นไปด้านบนนะครับ ซิเก้ให้เราขึ้นไป ตอนนี้ซิเก้เริ่มอิจฉาแล้วละ เมื่อก่อนเห็นเราเป็นหมูแล้วดูถูกจัง ฝึกให้ชินนะครับ การไต่พวกนี้ ต้องใช้อีกเยอะเลย ห่วงที่ใช้ในการปีนถ้าสังเกต สามเหลี่ยมจะเป็นการดึงไปด้านบนนะครับ ห่วงวงกลมจะเป็นการโหนไปด้านข้าง ทีนี้เราก็ได้บูทใหม่มา บูทนี้ความสามารถพิเศษมันคืออะไร มันสามารถละลายน้ำแข็งได้ จำได้ไหมเมื่อกี้เรามีจุด หีบสมบัติที่เป็นน้ำแข็ง นี่ไงเราละลายได้ แล้วเราก็มาเอามันจะได้หัวใจเพิ่มมาอีกหนึ่งดวงฮะ กับด้านบน เราเป็นกบแล้วเราสามารถใส่ชุดเกราะได้แล้วนะครับ ใส่รองเท้าหนัก เหมือนที่เราดำน้ำ ในด่านแรก ก็สามารถขึ้นมาสู่ประตูด้านบนได้ จะได้เห็ดทัฟเฟิลไฟขึ้นมา ตรงนี้จะมี2ทาง ตอนนี้เงินเราพอละ หาซื้อสักอย่างหนึ่ง หีบนี้ยังทำลายไม่ได้นะครับ ค่อยกลับมาเอาใหม่ ขึ้นไปเอาหีบสมบัติกัน จะได้เงินมา แล้วก็ละลายต่อ ประตูนี้จะเป็นเห็ดทัฟเฟิลนะครับ ได้ทัฟเฟิลทอร์นาโดเพิ่มมา ตรงนี้ต้องใช้ทอร์นาโด เปิดสวิตช์ แล้วจะใช้งูลอดไปได้ ประตูนี้คือกลับหมู่บ้านนะครับ เราแวะไปเตรียมซื้อของไปเตรียมอุปกรณ์ ในหมู่บ้านก่อน กลับมาคุยกับพี่แมว พี่แมวแนะนำว่าตอนนี้เรามีความสามารถในการใช้ลิ้นแล้วนะครับ ให้เรา ไปทางทิศตะวันตก เมื่อเจอบ่อพิษ ให้ใช้ลิ้นแล้วก็ข้ามบ่อพิษไป รองเท้า กับโล่ อันนี้เขาจะแนะนำว่าอาวุธเราสามารถทำการอัปเกรดได้นะครับ เมื่ออัปเกรดแล้วมันจะมีความสามารถพิเศษเพิ่มขึ้นมา ขึ้นอยู่กับอาวุธแต่ละชนิด แต่เราต้องใช้ power gem นี่คือ power gem เขาให้มา 1 ชิ้น เดี๋ยวระหว่างทางเราก็ ค่อยๆไปเก็บสะสม แล้วก็นำมาอัปเกรดอาวุธ มี Power Gem มี Legendary Gem Legendary Gem นี้ตอนนี้เรายังไม่ได้นะครับ ไว้รอ ให้ได้ในด่านหลังๆ การตีอาวุธนี้จะไม่แตกไม่พังนะฮะ ตีไปได้เรื่อยๆ คือโอกาสสำเร็จ 100% นั่นเอง ไม่มีปัญหา ว่าแล้วก็ลองไปตีอาวุธดีกว่า ลองซื้อรองเท้าบูทไป เราไปตีดู ดาบไฟ เราตีดาบไฟนี่แหละ ไม่เอาแล้วไม่คุยแล้ว ซื้อเวทมนต์ก่อน เต็มไม่ค่อยได้ใช้ มาทางกรีนวูดนี้นะครับ จำกันได้ไหมกรีนวูด มีหีบสมบัติ1ชิ้นที่เรายังเก็บไม่ได้ เพราะมันต้องปีนขึ้นไป คราวนี้เราได้ลิ้นกบมาละ ตรงนี้นี่เอง เราปีนไปได้ละ ได้ ตรงนี้ซ่อน power gem ไม่อยู่ อ่ะ มันกลับมาอีกละ เร็วจริงเชียว โดดไม่ถึง ไปดีกว่า หนีหนี อ่ะ โดนซะแล้ว งง งง โดนเลย ตรงนี้นะครับบ่อพิษที่พูดถึง ที่พี่แมวแนะนำมา เราใช้ลิ้นข้ามได้ละ เราก็จะปีนขึ้นไปด้านบน พวกพัดลมนี้มันจะมีเวลาอยู่นะครับ มันเป่าสักพักพอมันหยุดเราก็กระโดดช่วงนั้น เมื่อกี้ป้ายแนะนำว่า ถ้าเรากดซ้าย โลกก็จะหันไปทางซ้าย กดขวาโลกก็จะหันไปทางขวา อ้าว อ้าว มึง เป่าลมนักใช่ไหม มา มา ตาย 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 สงบ เราก็เดินทาง หยุดแล้วก็ไป เอาโลกกัน เอาโลกกัน จุดตรงนี้คือจุดหมุน เราสามารถใช้ลิ้นในการหมุนห้องได้นะครับ โอเค เมื่อมาถึงตรงนี้ เดี๋ยวเราขอพักไว้ก่อน แล้วค่อยมาต่อกับดินแดนที่สาบสูญ Lost Temple ในตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ